亿万星辉，请为我指引归家的方向。
โยก เป็นไงคะ เป็นไงคะ เปิดตัวในหน้าด้านไหมคะ เปิดตัวในหน้าด้านไหมคะ สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้อยู่กับ Coss Moss เนาะกับเกม King of Glory Glory of King Hero of King HOK GOK ROV จีน หรือแล้วแต่คุณจะเรียกเลยค่ะคุณขาแล้ววันนี้เราอยู่กับนางหวังเจินใช่ไหม หรืออะไรนี่แหละสักอย่างหนึ่ง ดิฉันจำไม่ได้นะคะ ซึ่งนางเป็นตัวละครต้นแบบของ ROV เนอะแล้ววันนี้เราก็มากับใน skin ของ Wave Dimension เนอะที่ collab กันกับ ROV กับ HOK อุ้ยอีฉันงงมาก คือใน ROV เนี่ยคือสุ่มนะคะ 3-4 พันถึงจะได้นาง ในนี้ค่ะไม่ค่ะ ในนี้ค่ะขายเหมือนตบหน้าเลยค่ะ ขายแค่ 1,000 ถึง 800 เท่านั้น อีฉันก็ได้สอยมาเรียบร้อย ซึ่งจริงๆอะคลิปเนี้ยมันควรจะลงนานแล้วแหละ แต่ว่า อีฉันขี้เกียจทำนะคะ <laughs> โอเคค่ะคุณ เดี๋ยวเราอันนี้มารีวิวเอฟเฟกต์ skill เนาะของนางหวังเจิน skin นี้ ซึ่งก็แบบ skin สวยนะ เอาจริงๆ มีความรู้สึกว่าสวยกว่าใน ROV อีกอะเดี๋ยวผลไม่ใช่สิ <laughs> เอฟเฟกต์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตัดภาพกันไปในเกมเลยนะคะ เดี๋ยวตัดภาพแบบหน้าด้านเลยค่ะ ไปค่ะ เอ้ยอีดอกตัดภาพไปในเกมแบบรวดเร็วทันใจ
全力奔赴远方。
โอ้ตายแล้วตายแล้วอะดูนี่เป็นยังไง สวยงาม เดี๋ยวให้ดูท่าวาร์ปอุ้ยตายเวอร์วังอลังการอะแต่แล้วอุ้ยตายมาถึงก็ลุมกูเลยที่จะลุมฉันเหรอฝันอยู่หรือไงยะ ตาย ใช้เอฟเฟกต์มีเพลงด้วยนะจ๊ะขอโทษ อลังการกว่า ROV ไปอีก เดี๋ยวตี <laughs> ลาดด้วยแบบสวยๆ อุ้ยตายแล้ว first blood แบบเก๋ๆเลยนะคะ
在思念无法传达
เชิญส่งไปส่งหับไฟเจอ
歌声将彼此牵挂。
เดี๋ยวมาอ้าวแอบไม่พ้นแล้วค่ะหนึ่งอุ้ยตายเผลอใช้ไปแล้วอุ้ยเวสเตอร์เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะยะไอ้ยนี่เนี่ยโอเคจบอ้าเกือบโดนกูว้าว
无论离家多远，
เอาไปแดก
出发的那颗心
เฮ้ย
为你点亮。
ดึงไม่โดนเลยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ๊ยโอ๊ยแต่แล้วมันแทงกูมันแทงกูไอ้ย เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนนะคะเยี่ยงสีนี่มันร้ายกาจมาก
注定
ไม่แน่
你的怀抱。
กลับไปกลับไปซะ อย่านะ อย่าเลิกกันเธอไม่พออุ้ยแต่แล้วว้ายว้าย อุ้ยอุ้ยเกือบตายกูว่านี่แหละ อย่านะคะอย่ามายุ่งกับอีฉันนะคะ ดิฉันขอกลับบ้านก่อนนะคะเพื่อความสวยค่ะ
去歌声
สวยงามมาก
回忆。
โดนทาระยับเลยโดนทาระยับเลยจ้ายับกันรัวๆ อู้แต่ละเดิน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  นี่เลยแบบร้องเพลงนี่ฉันยังไม่ได้อันติอีกเหรอเนี่ย เดี๋ยวเราไปช่วยข้างบนก่อนเพราะรู้สึกว่าข้างบนนี้อยู่คนเดียวซะแล้วอีนางแกล้งมันไปล่างแล้วว้าย
奔赴远方，
ไปซะเอ้ย
一生的时间
อุ้ยตายแล้วตายแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากลัวมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ อีนางจูโล่งนี่นะมันจะล้วงกูอย่างเดียวเลย แต่โชคดีนะคะเรามี แชร์เอาไว้ให้มันหนีไป โอ้ตายแล้วยับเว้ยล่างเดี๋ยวไปช่วยเราจะไปไหนดีไปล่างกันแล้วกัน อย่างเยียงสีมันจะตายแล้วอุ้ยจูหลงอีจูหลงมันสั่นแล้วแน่ หุจออ่ะกูลาไม่ได้ ว้าย อย่ากูขอหน่อยแล้วกัน มันลวงกู กระเทยเกิดแล้ว
出发的那颗心始终
ท่าทางเป็นว่าเอากูควรจะดูแลตัวเองก่อนเนาะเพราะว่าคนอื่นเขาก็ดูแลตัวเองกันได้ เลิศมากเลยลิโป้ อินเรื่องนี้สารเนกยุ่งกับผู้ชายดีมกูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้กูเกิดก่อนนะคะ อันนี้เราก็มารีวิว skin ของนาง เจ๋า มันออกเสียงว่าไงนะหวังเจิ้นเหรอมอสจำไม่ได้อ่ะ เดี๋ยว จำไม่ได้สักรอบ หวังเจินใช่ไหม หวังน่าจะชื่อประมาณนี้แหละหวังเจิน ซึ่งเป็นนางเป็นตัวละครต้นแบบของเตียวเสี้ยนเนาะใน RoV ซึ่งแต่แอบรู้สึกว่านางจะ ดีกว่าในเรื่องของ ulti ซึ่ง จาก mage ที่ต้องแบบเอาตัวเข้าไปวงไฟเวลาใช้ ulti กลายเป็น mage zone เป็นที่เรียบร้อย แล้วท่าแช่ของนางเนี่ยก็แช่ได้แค่ครั้งเดียว ไม่เหมือนของนางเตียวเซียนซึ่งเตียวเซียนมาว่าน่าจะดีกว่าแช่ได้สองครั้งอะเนาะ แต่ก็นะ
清纯的孩子，注定回到
ตึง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 
Enemy has been slain.
เปิด ulti นี่หุยเป็นยังไงคะ แล้วมันไม่ตายด้วยนะ ulti เนี่ยถือว่าสวยมากเลยนะเอาจริงๆ เดี๋ยว อีเอี้ยงสีมันหายไปไหนแล้ววะมันเงียบมากเลยอะ อีดอกหรือว่ามันหลุดไปแล้ว มันหลุดไปแล้วเหรอโอ๊ยตายแล้วมันโผล่ตรงนั้นแหละ โอ้ยตายแล้ว รอกูก่อนโอเคค่ะกูไม่ได้ช่วยอะไรเลย
注定回到
กูไม่ได้ช่วยผู้ชายเลยนะตอนนี้กูทำตัวเป็นภาระมากเลยนะคะแต่ก็นะเรามารีวิว skin เนาะก็อย่าถือสาอะไรมากเนอะเอาจริงๆนะ main หวังนาง main หวังเจินเนี่ยหวังเจินออกเสียงว่าอะไรวะกูก็จำไม่ได้สักที คือถ้า main นางนี่ก็คือ กำหมัดแล้วไม่เห็นอีฉันเล่นเพราะอีฉันเล่นง่อยมาก ไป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  ปอมก็เดี๋ยวคลิปก็คงจะเคลียร์ให้เราเองดูดิเวลานางเดินอ่ะชอบมาก เอาเลยโอเค กูทำอะไรของกูก่อน กูช่วยค่าไม่ได้เลยนะคะตอนนี้ แต่ละ ulti มาแล้ว ulti มาแล้ว ulti มาแล้ว เอียงสีนี่มันหยุดแล้วโลกอยู่ไหนวะเนี่ยเจอตัวมันเลย เฮ้ย กูขอฆ่าสักตัวได้ไหมฮะ อะมันใบฉัน
星辰和明。
ไม่ไงล่ะ ไอ้จอ เนี่ยเป็นลำนี้เสียงนะเรียกเวสเตอร์เฮ้ยเอาเลยเอาเลย เอออ่ะ นี่ไอ้ไอ้ว้ายว้ายว้ายจ้า มันแทงกู เฮ้ยกระเทยเกิดแล้วค่ะ นี่คือผู้ชายมาแบกกระเทยนะคะเพราะกระเทยยังไม่ได้ทำอะไรเลย เอ้ยทำตัวเป็นภาระแล้วหนึ่ง ไม่ <laughs> เป็นไรนะคะเพราะความสวย ความสวยนะคะน้องนะ ไอ้จ้าไอ้จ้า เอาอีกแต่ว่าเกมเนี้ยมันไม่ใช่เกมที่จะจบไวขนาดนั้นเนาะเราอาจจะมีแบบมีช็อตที่ฆ่าได้ซึ่งฆ่าได้ตัวเดียวนี่กูก็ประทับใจแล้วนะการเล่นหวังเจินเนี่ยบอกตามตรง <laughs> พ่อมอสก็ไม่ค่อยได้เล่นหวังเจินเท่าไหร่แต่ว่าเห็น skin มันสวยดีก็เลยซื้อมา ต้องหัดไปเล่นนางหวังเจินแหละ เดี๋ยวไว้เราจะมี stream HOK เร็วๆนี้เนาะแต่ขอเวลาหน่อยเฮ้ยดักเลย อีอะอ้าว มันตายตอนกูเปิด ulti เนี่ยนะ เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ เลิศค่ะ บวกเลย ดึงมาอีแก๊กดึง
又何
ดึง
亦是他。
ดึงเลยดึงเลยเยี่ยงสีมันโง่แล้ว เอ้ย เฮ้ยปอมเข้าอยู่คีบเข้าอยู่เอาเลย คีบเข้าอยู่ใส่ปั๊มใส่ปั๊มค่ะใส่ปั๊มค่ะเอาอีห่าเอ้ยทีนี้สึกมาดึงโดนไม่ไง เกมเริ่มได้8 นาทีนะคะกระเทยเพิ่งฆ่าได้ตัวเดียวค่ะคุณขา เฮ้ยเอียงสี่ตรงนั้น จัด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  ไปไหนเปิด ulti สวยงามอ้าว อีสัตว์ อีเหี้ยนี่มึงดึงออกจาก ulti กูทำเพื่อ โอ้ย เห็นไหมคะช็อตเมื่อกี้คือเฮี้ยมาก บอกเลย เนี่ย คือมันโดนแช่แน่นอนแล้วมันก็จะโดน ulti ฉันแล้วมันก็จะตายในวง ulti ฉันแบบสวยๆแต่คือดึงออกมาทำเพื่อ งงนะเอาจริงๆกรี๊ดเลย โอ้แต่ละแต่ เอา dark ไหมอะ dark ได้นะ จิงโจ้จีเหอ จิงโจ้จีเหอกูออกเสียงถูกแหละ จิงโจ้จีเหอตีเลยตีเลยค่ะ ตีเลยค่ะ ต่อยมันตีปั๊บตีไปตี dark ไปตีโอโรติหลด เฮ้ยลิปโป้อยู่เดียวเปิด ulti สวยงามตีมันอ้า ว้าย รัวมันเอาเลยว้ายอีเอ็กสีมึงตายแน่นอนบวกอะบวกมันว้ายแต่แล้วกูทำอะไรของกูเนี่ยโอ๊ยกูงงเก็บหมดตีเก สวยงามตามท้องเรื่องงดงามอลังการงานสร้างสิวเลนดาวล้านดวงนะคะ เกมจบแล้วแหละอุ้ยตายจบแบบไวเวอร์9 นาทีนะคะคือดิฉันไม่แทบไม่ต้องตัดคลิปเลย จบแบบสวยงามเลยค่ะเดี๋ยวกูเปิด ulti ให้ดู1 2 3อ้าว ulti กูไม่ขึ้น ulti กูไม่ขึ้นกับคุณค่ะ เอ้ยสวยงามมาก victory